รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกับดิฉันฤดีมาปางพุฒิพงษ์เช่นเคยนะคะในรายการบอกเล่า965
สวัสดีครับ
ในช่วง Healthy Talk ทาง FM 96.5 และ Facebook Live Thinkingradio ค่ะ ก่อนนอนทุกคืนวันศุกร์นะคะเวลาประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไปเราจะได้ไปพูดคุยกับผู้คนหลากหลายนะคะที่ใช้ชีวิตมานานพอที่จะนำประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ฟังได้นำไปปรับใช้กันนะคะสำหรับคืนนี้เราจะได้มาย้อนอดีตกันนะคะไปพบกับความสุขความทรงจำที่ดิฉันเชื่อแน่ว่าหลายท่านเกือบจะทุกท่านเลยล่ะค่ะไม่เคยลืมนะคะแน่นอนนะคะเด็กๆทุกคนล้วนมีการ์ตูนอยู่ในหัวใจหลายคนได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ได้คำสอนดีๆมาจากการ์ตูนนี้ซ้ำไปนะคะวันนี้เราจะได้พบกับนักพากย์การ์ตูน2ท่านค่ะท่านแรกนะคะคุณนิรันดร์บุญยรัตพันธ์ถ้าพูดชื่อนี้หลายๆคนอาจจะเอ๊ะเอ๊ะเออเออใครหนออะไรนะคะน้าต๋อยเซมเบ้ของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะน้าต๋อยค่ะ
สวัสดีครับและสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านท่านผู้ฟังทางบ้านด้วย
ทั้งท่านผู้ชมที่ดูทาง
นะ
Facebook Live เราด้วยค่ะน้าต๋อยค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะได้พบกับนักพากย์มือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย <laughs> น้าต๋อย
โอ้ว่านะครับไม่ ครับ
อ๋อน้าต๋อย
มือโลโลผม
ไม่หรอกค่ะน้าต๋อยค่ะใครน้าต๋อยว่ามีใครคะที่จะ ยืนยาวอยู่ในอาชีพนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้นะคะแฟนคลับน้าต๋อยเนี่ยยังคงมีตั้งแต่เด็กเล็กๆนะคะในปัจจุบันจนถึงรุ่นอย่างเราๆเลยนะคะวันนี้ไหนๆก็มาพบกับน้าต๋อยแล้วเราลองไปฟังกำเนิดน้าต๋อยกันดูดีกว่าค่ะน้าต๋อยจะเล่าให้ฟังเป็นเสียงอะไรก็ได้นะคะเรียนเชิญน้าต๋อยเลยค่ะกำเนิดน้าต๋อยไปยังไงมายังไงคะน้าต๋อย
ครับ โอเคครับ กำเนิด กำเนิดนะต่อยเซมเบ้นะครับ
เติบโต
เอาเป็นเสียงใจแอนพูดแล้วกัน เสียงใจแอนพูดนะเสียงใจแอน
ค่ะ ได้ค่ะ
เสียงใจ
เดี๋ยวจะเป็นชิซุกะ <laughs> ไม่ได้
หนูไม่รู้จักเลยโอเคหนูเป็นโนบิตะก็ได้นี่สวัสดีครับผมใจแอนนะครับนี่ผมจะเล่าประวัติคุณน้าต๋อยย่อๆนะครับคุณน้าต๋อยเป็นคนบ้าการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับดูการ์ตูนตั้งแต่ป.3
<laughs>
ป.4 นะครับสมัยช่องสี่บางขุนพรหมนะครับก็ดูการ์ตูนเรื่อง เจ้าหนูปรมาณูนะครับแล้วก็สิงห์น้อยเจ้าป่าแล้วก็มาเรื่องหน้ากากเสือนะครับพอเขาดูหน้ากากเสือปุ๊บเลยเขามีความรู้สึกโอ้โตขึ้นอยากพากย์หน้ากากเสือมากเลยนะครับแล้วเขาก็พยายามเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองในวงการทีวีนะครับเพราะพ่อเขาทำงานอยู่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมและคุณปู่ก็ด้วยนะครับรุ่นก่อตั้งสถานีครับ น้าต๋อยก็คลุกคลีในวงการทีวีมาตั้งแต่เด็กนะครับทำรับจ้างทำงานทุกชนิดในช่องสี่บางพรมตั้งแต่ส่งฟิล์มตัดต่อคุณพ่อสอนหมดนะครับแล้วก็ไปยืนดูเขาพากย์การ์ตูนเรื่องหน้ากากเสือนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วผมก็เติบโตในวงการทีวีมาเรื่อยๆจนกระทั่ง10 ปีต่อมานะครับหมายเป็นช่อง9อสมทด้วยนะครับไม่น่าเชื่อครับหน้ากากเสือเวอร์ชันนั้นมันกลับมาฉายใหม่และผมได้พากย์หน้ากากเสือด้วยครับโอ้โหขนลุกสู้เลย
ว้าว ว้าวตื่นเต้น
ครับ นั่นแหละครับคือที่มาของหน้ากากเอ้ยน้าต๋อยเซมเบ้ครับอ๋อตอนนั้นยังไม่เป็นน้าต๋อยเซมเบ้ยังเป็นชื่อนิรันดร์บุญจรัตพันธ์อยู่นะครับแล้วก็พากย์มาเรื่อยๆจนกระทั่งปี
ค่ะ
2525 นะครับมันมีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นครับ คือเรื่องโดราเอมอนครับโอ้ยแล้วผมก็น้าต๋อยเขาให้ได้พากย์เป็นตัวผมในใจแอนนะครับพากย์ใจแอนมาจนโด่งดังเนี่ยนะครับแล้วก็มาอีกปีนึงนะครับมีเรื่องดรสลัมและหนูน้อยอาราเล่นะครับเขาได้พากย์เป็น โนรามิจิซัมเบ้ครับโอ้โห ผมชอบคุณครูไม่ต้องเลยมากเลยนะครับแล้วเด็กๆก็ตั้งฉายาผมว่าน้าต๋อยเซมเบ้ในตอนนั้นผมออกทีวีประจำนะครับเพราะว่าผู้อำนวยการบอกว่าไม่ได้แล้วไม่อยากตอบจดหมายแล้วมันมาเยอะมากออกอากาศทางทีวีแล้วกันเด็กๆก็ถามผมทางทีวีว่าชื่ออะไรผมบอกชื่อนี้อะไรบอกชื่อเชยมีชื่อเล่นมาบอกชื่อต่อยเขาเลยเติมให้เป็นน้าต๋อยเซมเบ้แต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับโอ้ยเหนื่อย
<laughs> แหมนี่ตั้งใจว่าจะ
ครับ ประวัติโดยย่อ
<laughs> ตั้งใจว่าจะทะนุถนอมน้าต๋อยนะคะ ให้
นะ
คุยกับเราแบบไม่เหนื่อยนะคะปรากฏว่าโอ้โห มาล็อตเบ้อเริ่มเลยนะคะน้าต๋อยสนุกมากเลยค่ะคิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่าน
ขอบคุณครับ
<laughs> คงจะได้ย้อนไป จินตนาการได้ถึงความสุขในอดีตนะคะ โอ้โหน้าต๋อยไม่ได้พากย์แต่การ์ตูนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
น้าต๋อยพากย์อะไรมาสารพัด
เออเอาเสียงต่อยก่อนเลยนะเสียงใจแอนแล้วเหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวเหนื่อย
คือเริ่มแรกเลยนะครับสมัยช่องสี่บางผมตอนนั้นผมเป็นพนักงานรุ่นสุดท้ายของไทยโทรทัศน์จำกัดนะครับแล้วก็โอนมาเป็นอสมทนะครับช่วงเวลานั้น2018เนี่ยผมเรียนมหาลัยปีหนึ่งมั้งนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ปีหนึ่งปีสองจำไม่ได้แล้วนะครับก็เริ่มพากย์หนังแล้วครับพากย์หนังฝรั่งพากย์หนังจีนนะครับพากย์จนกระทั่งมาถึงปี2523เป็นอสมทแล้วพากย์การ์ตูนตอนนั้นเด็กไม่ติดเลยเพราะเสียงจะเป็นหนังฝรั่งกับหนังจีนไปหมดเลยต้องมาปรับเสียงวุ่นวายไปหมดเลยครับช่วงเวลานั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างทอมครูซเนี่ย ผมให้เสียงคนแรกของประเทศไทยเลยนะตอนปี 2528 ตอนนะฮะตอนทอมครูซเข้าวงการใหม่ก็อายุ
ว้าวพระเอก
19 มั้งแล้วตอนนั้นผมอายุประมาณ น่าจะประมาณ 26 27 เนี่ยเสียงผมเลยเข้าหน้าก็เป๊ะเลย พากย์จนถึงท็อปกันนะครับ
เนอะ <laughs> โอ้โฮ
ผมพากย์การ์ตูนกลายเป็นทอมครูซพากย์การ์ตูนไปเลยเด็กไม่ติด
แสดงว่า เอ๋อค่ะ
นะครับ ต้องมาปรับเปลี่ยนอยู่นานมากนะครับ
ปรับ อืม
ปรับเปลี่ยนจนเด็กเริ่มติดนะครับ
เหมือนกับเสียงการ์ตูนนี่มันต้องเป็นเสียงที่เสียงสองเสียงพิเศษใช่ไหมคะ
Over acting
อา
มันไม่ใช่เสียงคนธรรมดาใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะๆ
มันต้อง over acting เพราะการ์ตูนมันตลอดตอนนั้นเราพากย์แบบสไตล์แบบหนังฝรั่งหนังจีนกันมันก็ไม่เข้าหน้าผมไปถามเด็กข้างบ้านบอกเป็นไงบ้างดูแล้วเป็นไงไม่เอาไหนเลยไม่เอาเหนียงเลย
อืม โอ้ <chuckles> แสดงว่า
จนกระทั่ง มันมีมุกเกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับเพราะถอยหลังไปประมาณกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่2523กี่ปีแล้วเนี่ย42 ปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ40 กว่าปีค่ะ 40กว่าปี
42 ปีใช่ไหมครับ 42 ปี
ค่ะ
สมัยนั้นนะหาคนแปลญี่ปุ่นยากมากนะครับที่จะรู้ภาษาญี่ปุ่นในเมืองไทยน้อยมาก
อืม
ตอนนั้น หนังนี่ส่งมาเป็นฟิล์มภาพยนตร์นะครับแล้วเราฉายสดออกอากาศแล้วก็มีพร้อมกับเป็น dialogue เป็นสคริปต์ถ่ายทำมานะครับส่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็ให้ท่านอาจารย์คงศักดิ์ท่านเป็นนักเรียนเก่าญี่ปุ่น ท่านสอนอยู่เศรษฐศาสตร์จุฬาให้ท่านแปล
ค่ะ
หมดเนี่ยกับฟิล์มเนี่ยจะมาถึงที่ช่อง9สวทวันพฤหัสแล้ววันอาทิตย์เราต้องพากย์สดท่านมีเวลาแปลแค่2
ค่ะ ค่ะ
วันเองนะครับแล้วบทนี่มันขีดฆ่าและเคยหมดเลยเขาบอกว่านี่คุณนิรันดร์แล้วผมจะแปลไงเนี่ยมันขีดฆ่าเลอะเทอะไปหมดเลย
อืม
ผมเลยขัดจังหวะท่านกำลังสอนนักศึกษาพอดีนะครับผมก็ให้เกียรติท่านเลยผมเชื่อมืออาจารย์ผมพูดดังๆนะครับผมเชื่อมืออาจารย์ นัก <laughs> ศึกษาก็เลยพึ่งอาจารย์ก็เลยบอก แปลให้นะครับแปลให้แต่ว่า บทมันหายครับมันหายเป็นหน้าๆเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่อาจารย์แปลตกนะครับแต่ว่าบทมันหายพอมาถึงเวลาพากย์เนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสตรวจทานเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ส่งมาวันศุกร์นะครับก็ให้พนักงานพิมพ์ดีนะครับแล้วก็อยู่วันเสาร์วันอาทิตย์ผมก็รวบรวมบทแล้วก็มาพากย์กันสดๆวันอาทิตย์ที่ช่อง9สมทแล้วกดพากย์ไปหน้า1กันแล้วหน้า2กันแล้วพอถึงหน้า3แล้วเอ๊ะมันน่าจะมีหน้า4กับหน้า5มันกลายเป็นหน้า6แล้วจบเลยเอ๊ะมันหายไปทั้ง2หน้าเฮ้ยเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็มองหน้านักพากย์นะครับซึ่งมี4คนมีผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ <chuckles> ค่ะ
มีคุณเลวัฒน์ เสียชีวิตไปแล้วพากย์เป็นมิสเตอร์เอ็กซ์นะฮะพากย์เป็นพ่อโนบิตะสมัยนั้นนะครับมีคุณสันทนาที่พากย์เป็นโดเรมอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณสันสนีพากย์เป็นโนบิตะมองหน้ากันลึกๆหลักๆเลยครับแล้วก็บอกว่าตัวใครตัวมันนะ
ค่ะ <chuckles>
ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะครับเพราะพากย์สดออกอากาศใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ดั้นสดดุ้นสดไปเบิร์นนะครับคือเราถูกฝึกมาให้ lip sync มันปากอ้าแล้วก็ต้องอ้าตามมันแต่อ้า ที่เราใส่ไปเนี่ย มันไม่ตรงกับหนังเลยมันมั่วไปหมดเลยนะครับมันมั่วไปหมดเลยยกตัวอย่างเช่นนะครับ
โอ๊ยตื่นเต้น
ในฉากนี้นะครับ
ค่ะ
นางเอกคุณสันตนีเขากำลังผัดข้าวผัดอยู่แล้วหน้ากากเสือแนวโตะนะกำลังนั่งกินอยู่นะครับ ตอนนั้นเราไม่ภาษาญี่ปุ่นได้กระดิกหูเลยนะครับ
ค่ะ
สันตนีก็ในญี่ปุ่นนั้นมิโดเรก็หัดถามว่าหน้ากากเสือโอชิเน่นะครับแล้วก็แต่เขาก็มั่วถูกว่าอร่อยไหมคะผมก็บอกว่าอร่อยก็อร่อยครับทันทีทันใดนะครับมันก็ซูมไปที่ประตูหน้าบ้านของมิโดรินนะครับแล้วมีกำปั้นมาเลยเคาะปังปังแล้วมันก็ซูมเอาออกมาครับเป็นนักปล้ำจากถ้ำเสือแน่เพราะไม่ใส่เสื้อมีแต่หัวมาลายอยู่
<chuckles> ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ไอ้หน้ากากเสือมันรู้อยู่แล้วมาหันไปบอกเลิกเรื่องรากอย่างเงี้ยนะครับเลิกเรื่องรากเลยนะเลิกเรื่องรากเลยนะแล้วมันพูดคำว่าอาบุไนตอนนั้นไอ้อาบุไนแปลว่าอะไรวะ แปลไม่ได้อบูไนแปลว่าอะไรนะ ผมก็บอกว่าเชิญครับว่าพอมันโผล่เข้ามานะครับนางเอกก็ถามนะครับ ในบทน่าจะเป็นอนัตตาดาเล่นะครับซึ่งแปลว่านั่นใครคะหน้ากากเสือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คุณสันสนีก็บอกเขาก็แปลอำถูกเหมือนกันก็บอกว่านั่นใคร ไอ้ผมก็อำไม่ถูกผมก็ตอบไปคำว่าอบูไนสองครั้งแต่มั่วไปว่า เอาบทของรุ่นพี่ที่พากย์หนังมาบุกเข้ามาใส่เพื่อนผมเองครับนะครับทันใดนั้นไอ้ หัวกะลายกระโดดถีบหน้ากากเสือเปี้ยงให้เอาโต๊ะฟาดตูมให้หน้ากากเสือแล้วมันนอนจมกองเลือดประมาณนี้ครับ <laughs> แล้วก็ นางเอกก็ถามว่า ได้ชบุได้ชบุซึ่งแปลว่า เจ็บไหมคะไม่เป็นไรใช่ไหมคะนะครับแต่เขาไม่รู้ แปลว่าอะไรนะครับคุณสันสนีก็มั่วถามว่าไหนเป็นเพื่อนคุณไง
ค่ะ
<laughs> หน้ากากเสือตอบว่าได้ชบุแปลว่าไม่เป็นไรอย่าห่วงผมก็ตอบว่า
<laughs>
ผมเลิกคบไปแล้วไอ้นี่มันเลว <laughs> ตั้งแต่นั้นมาแล้วเราก็มั่วแหลกเลยนะเอามุกกับรุ่นพี่มาใส่นะครับจนกระทั่งจบเรื่องนะครับทุกคนหนีออกจากห้องพากย์ไปหมดเลยนะครับเพราะเดี๋ยวต้องมีคนโทรมาด่าแน่นอนนะครับผมอยู่เป็นพนักงานภาพยนตร์ตอนนั้นนะครับต้องเก็บรวบรวมบทเก็บรวบรวมฟิล์มภาพยนตร์ไปเก็บก่อนนะครับแต่หน้าห้องมันจะมีโทรศัพท์ใช่ไหมฮะโทรศัพท์ก็ดังทันทีนะครับและระหว่างห้องพากย์กับห้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างห้องพากย์เนี่ยจะกระจกกั้นจะเป็นห้อง master control แล้วก็ห้องเทปบันทึกภาพนะครับทุกคนมองมาที่ผมเลยนะว่ามันจะกล้ารับโทรศัพท์ไปต้องมีคนโทรมาด่าแน่เพราะมันนั่งฟังแล้วไม่รู้เรื่องมันพูดอะไรเลยนะครับผมก็รับโทรศัพท์จริงคอมพิวเตอร์ก็ส่งมาบอกว่า
<chuckles>
มีเด็กโทรมานะครับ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 รับครับพอผมรับปุ๊บขอพูดกับไอ้คนที่เป็นหน้ากากเสือเลยครับโอ้โหมือไม้สั่นเลยนะครับ
<chuckles>
<coughs> พี่เองที่พาเป็นหน้ากากเสืออ๋อเหรอผมนั่งดูกับยายแล้วดูไม่รู้เรื่องเลยแต่มันตลกดีอ่ะช่วยเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยเนี่ยโอ้เราก็เข้าใจมุกว่าเด็กชอบเรื่องตลกหรือไม่จะรู้ไม่รู้เรื่องผมก็บอกว่า
อา
ที่พี่พากไปแบบนั้นเพราะว่า บทมันไม่มีอ่ะเลยต้องมั่วนะ
อืม
ไม่ว่าอะไรกันใช่ไหมบอกไม่ว่าแล้วครับตลกดีเหมือนกันครับแล้วก็วางสายจากนั้นมาเลยก็จับเท็จถูกว่าเฮ้ยตั้งแต่นี้ต่อไปนะเด็กชอบสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ใส่มุกเลยนะครับอย่างชื่อภาษาอังกฤษสมัยก่อนแล้วไม่กระดิกหูเลยครับคุณมิซิกุชิมิซิกุชิอะไรพวกโอ้โหพูดยากจังเลยเฮ้ยคุณสมชายแล้วกันนะง่ายดีเดินจากญี่ปุ่นมาไทยนะครับนางเอกชื่อคุณอะไรก็แต่คุณ
อา อืม อืม อา ค่ะ <chuckles>
คาเนโกะอะไรว่าเอ้ยเอาง่ายๆได้ไหมคุณมะลิ
อ๋อ
เด็กก็เลยชอบ
อ๋อ
ไอ้หน้ากากเสือลงมาเรียกแท็กซี่ไปสนามบินฮาเนดะสมัยนั้นฮาเนดะยังไม่กระดิกหูเลยครับเขาบอกไปไหนดีครับไปดอนเมืองแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ไปดอนเมืองเรียกแท็กซี่ไปดอนเมืองนะครับก็เลยเป็นมุกของเราขึ้นมานะครับเด็กก็เลยเริ่มติดกันต้นมาไม่ใช่ความเก่งกาจอะไรว่าเรามั่วเก่ง
<chuckles> อืม โอ้โฮ เก่งสิคะเพราะว่าจริงๆแล้วนักพากย์ไม่ได้พากย์ตามบทนะคะกลายเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอันนี้เนี่ยมันมาทางสายเลือดเหรอคะน้าต๋อยเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยถ้า ฟังน้าต๋อยเล่าตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมีคุณปู่มีคุณพ่อแล้วก็มีน้าต๋อยเนี่ยทำงานทางด้านนี้และจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยทราบว่าลูกชายน้าต๋อยก็สืบทอดกี่เจนแล้วคะเนี่ยน้าต๋อยขา
ครับ ก็จะมีลูกชายคนเล็กนะครับเขาเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแล้วเขาก็มาช่วยผมทำเพจ
ค่ะ
Facebook แล้วก็ถ่ายโฆษณาเกี่ยวกับการ์ตูนแล้วก็ทำลิขสิทธิ์พวกเนี้ยครับก็รับช่วงจากผมต่อไปแล้วก็ช่วยดูแลผมด้วยครับ
อืม ค่ะ โอ้โฮ นับดูนะคะคุณ1คุณปู่2คุณพ่อ3น้าต๋อย4รุ่นลูก4 generation โอ้โฮเป็น
เป็น generation ตั้งแต่ปี ครับตั้งแต่ปี 2497 มั้งที่คุณปู่บอก มาตั้งแต่สมัย สร้างทีวีใหม่ๆเนี่ยคุณปู่เป็น engineer ไฟฟ้าครับแล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นเกี่ยวกับด้าน
อ๋อค่ะ
ฟิล์มภาพยนตร์
ค่ะ
คุณพ่อเกี่ยวกับฟิล์มภาพยนตร์คุณพ่อก็สอน
ค่ะ
ผมเกี่ยวกับฟิล์มภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็กเลยครับ
ค่ะโอ้น่าภาคภูมิใจกับนามสกุลบุญยรัตพันธ์สายนี้มากๆเลยนะคะที่ให้ความสุขแล้วก็ให้ความทรงจำที่ดีกับพวกเรานะคะน้าต๋อยคะ
เออขอบคุณครับ
ทุกวันนี้น้าต๋อยก็ยังคงทำงาน
ครับ
พากย์หนังพากย์การ์ตูนอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังมีบ้างครับแต่ไม่มากนะแต่พักนี้ไม่ได้พากย์ที่ช่อง9เลยนะครับไปพากย์ที่ช่อง 7นะครับ
อืม อ๋อค่ะย้าย
พากย์ช่อง 7มา 30ปีแล้ว
วิก
นะครับก็พากย์พวกหนังจีนหนังฝรั่งหนังเกาหลีนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็อาทิตย์หนึงจะไปครั้งหนึ่งนะครับสาเหตุที่ต้องไปเพราะว่าอยู่บ้านแล้วมันเบื่อและอย่างผมยังมีอาการเจ็บที่พูดกันหนูอยู่ตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
ผมก็ยังกินยาแก้ปวดปลายประสาทมานะ
อืม
เพราะงั้นมันปวดหมดเลยเพราะผมเนี่ยผ่าตัดกระดูกสันหลังใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วช่วงเวลาผ่าตัดกระดูกสันหลังเสร็จเนี่ยมันจะมีไวรัสตัวหนึ่งคืองูสวัดขึ้นรอบเอวโอ้โหปวดมาก
อื มอืม
ปัจจุบันนี่8 ปีแล้วมันยังปวดอยู่เลยนะครับต้องกินยาแก้ปวดอยู่บ้านแล้วมันเครียดนะครับพอออกได้ไปทำงานไปต่างๆมันก็ลืมความเครียดลูกชายก็หางานได้ทำเพื่อให้มันไม่เครียดไม่งั้นผมอยู่บ้านมันจะเครียดมากเลยครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ ดูสิคะคุณผู้ฟังคะ
เออ
น้าต๋อยซึ่ง จะต้องอดทนนะคะกับความเจ็บปวดแต่กลับให้ความสุขกับเราได้นะคะน้าต๋อย มีข้อแนะนำอะไรในเรื่องนี้บ้างไหมคะเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะอยากจะเตือนใจอยากจะอะไรพวกเราคุณผู้ฟังทุกท่านไหมคะ มัน
เอาคนรุ่นไหนดีอ่ะคนรุ่นเกษียณหรือว่าคน
มัน มันเป็นโอ เอาทุกรุ่นเลยล่ะค่ะเพราะว่า
ทุกรุ่นเลย
รายการของเราเนี่ยจริงๆแล้วแนะนำนะคะรุ่นเราฟังกันนะคะก็ได้ประโยชน์ลูกหลานเนี่ยมาชวนกันฟังเนี่ยก็จะได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดูแลผู้ใหญ่ในบ้านได้อย่างดีด้วยค่ะ
ครับ อืม งั้นก็พูดให้รุ่นหลานๆฟังกับรุ่นลูกฟังเลยกันนะในการดูแลผู้ใหญ่
ค่ะ
รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายรุ่นผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือท่านจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง นะครับคือเหงา เพราะคนรุ่นท่านเนี่ยจากไปหลายคนแล้วอย่างครั้งล่าสุดเนี่ยผมไปเจออาผมเป็นศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
และเป็นไอดอลของผม
อืม
ท่านเป็นนักพากย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นักแสดงชั้นเอกของช่องสี่ของผมเนี่ย
ค่ะ
เป็นไอดอลผมและเป็นอาผมเนี่ย
ค่ะ
ท่านคือ อารองข้อมูลคดีศิลปินแห่งชาติ
อืมค่ะค่ะ
นะครับ ผมไปเจอท่านท่านก็บอกว่าเฮ้ยถอยรุ่นอาเนี่ยนะมันเหลือไม่กี่คนแล้วนะก็จากไปนี่ก็ หลายคนแล้วไพโรจน์ ชัยสิงห์ก็จากไปเนี่ยเพื่อนท่านนะครับแม้กระทั่ง
ค่ะ
คุณเศรษฐาอาเศรษฐาต้อยเศรษฐาก็จากไปตอนนี้อาก็เหลือเพื่อนคนเดียวอาเขนฤพลดุลยพันธ์ก็ไม่รู้จะจากไปเมื่อไหร่นะ
ต้อยค่ะ ค่ะ
ผม ฟังคำพูดของอาที่มีความรู้สึกว่า เขาไปผมก็ถึงแม้จะมีลูกมีหลานอยู่ใกล้ๆตัวแต่ความรู้สึกว่าไอ้คนรุ่นเราเนี่ยเพื่อนๆมันก็เริ่มห่างเหินจากกันไปเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่และคนรุ่นผมเนี่ยลูกหลานต้องดูแลให้ความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันพยายามคุยกับท่าน
ค่ะ
นะครับคุยกับท่านบางครั้งท่านขี้บ่นอะไรก็แล้วแต่นะเพราะท่านหวังดี
อืมค่ะ
อย่าไปมีความรู้สึกว่าน่ารำคาญเลยปู่พูดอย่างเงี้ยเบื่อ
ค่ะ
พ่อพูดอย่างเงี้ยเบื่อไม่ได้เลยครับเพราะว่าท่านน่ะตื่นด้วยความ ถูกต้องแล้วหวังดีต่อพวกเรา
ค่ะ
และอย่างหนึ่ง วันๆท่านไม่ได้พูดกับใคร
ค่ะ
นะครับอย่างผมเนี่ยหลานจะมาหาผมอาทิตย์ละ3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างตั้งแต่จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดกับใคร
อืม
แฟนก็ไม่ค่อยพูดผมสักเท่าไหร่ <laughs> พอช่วงว่ามันต่างคนต่างอยู่มาเนี่ยครับ บางทีมันเหงานะบางทีไม่ได้เจอเด็กรุ่นน้องที่คุยกันตามช่อง7ช่อง9มั้ง
ค่ะ
ผมก็คุยกันได้ทั้งวันเหมือนกันขนาดคุยไปแล้วไอไปนั้นก็มีความสุขอย่างคุยกับหนูเนี่ย
อืมค่ะ
มันก็เป็นความสุขนะมันได้ระบายความในใจออกไปนะครับของความเหงานะครับเพราะฉะนั้นช่วยดูแลนะครับบรรพบุรุษของเรานะครับเพราะว่าท่านเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจจะจากไปได้วันใดวันหนึ่งอย่างผมเนี่ย ฟังพระทุกคืนนะก่อนนอนจะเปิดพระทิ้งไว้เลยนะครับใน
ค่ะ
YouTube ก็สับเปลี่ยนกันไปหลวงพ่อพุธบ้างนะครับพระอาจารย์เปลี่ยนบ้างนะครับหลายองค์ทีเดียวนะครับหลวงพ่อสนองบ้างฟังมาทั้งคืนสับเปลี่ยนไปนะครับหลวงตามหาบัวบ้างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อทำใจแล้วก็ศึกษาพระธรรมแล้วก็มีความรู้สึกว่า เรา พรุ่งนี้อาจจะไม่ตื่นก็ได้ต้องทำใจเอาไว้พรุ่งนี้อาจจะไม่ตื่นก็ได้เราจะได้มีความสุขว่า
อืม ค่ะ
เราไม่กลัวนะครับเราจะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อคุณพ่อคุณแม่นะ
ค่ะ
เป็นเพื่อนท่าน ดูแลท่านคุยกับท่านไม่ต้องไปซื้ออะไรท่านเพราะท่านมีมาเยอะแล้วท่านซื้อมาเยอะแล้วไอ้ของขวัญของฝากอะไรไม่จำเป็นแหละอยู่ใกล้ท่านคุยกับท่านบ้างอย่า ขี้หงุดหงิดขี้รำคาญกับท่านก็พอแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคเตือน รุ่นหลังๆกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
รุ่นหลังๆเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าฉันยังหนุ่มยังแน่นนะครับยังมีอนาคตยาวไกลแต่อย่าประมาทนะครับในช่วงเวลานี้โควิดก็ระบาดงานก็
อาใช่
ไม่มีงานทำ ผมไปที่ต่างๆเนี่ยผมได้มีความรู้สึกว่าสงสารเด็กรุ่นใหม่ๆเลยนะแต่รุ่นผม67แล้วเนี่ยมันก็ทำงานเลี้ยงตัวเองมาปัจจุบันก็ยังเลี้ยงตัวเองอยู่ไม่ยอมให้ลูกเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ความสุขเราอยู่ยันได้นานและเด็กพวกนี้อีก20 ปีมันจะอยู่ยังไงในสภาวะแวดล้อมพวกนี้นะครับอย่าโทษนู่นโทษนี่ นะครับอย่าไปโทษรัฐบาลอย่าไปโทษใครก็แล้วแต่เราต้องดูแลตัวเอง ตอนนี้เก็บตังค์ให้มากๆอย่าใช้ฟุ่มเฟือย
ค่ะ
ของออนไลน์มันเยอะมาก
<chuckles>
ก็ซื้อเฉพาะที่จำเป็นเลยกันใช่ไหมจะถูกนะครับ
ยั่ว <chuckles> มันยั่วมันยั่ว <chuckles>
เก็บตังค์ไว้เพราะว่าพอเราแก่ตัวเนี่ยไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันจะถามหาอย่างผมเนี่ยเก็บตังค์ไว้ตลอดชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
จะใช้บ้านปลาย60ไม่อยากทำอะไรแล้วอยากจะเที่ยวนะครับอยากจะสนุกสนานเชื่อไหมหมดไปกับการรักษาพยาบาลจนถึงทุกวันนี้8 ล้านกว่าบาทแล้วและยังไม่จบนะครับ
ค่ะ อื ม อืมค่ะ
8 ล้านกว่าบาทนะครับตอนที่ผ่าตัดนะ5
ค่ะ
ล้านกว่า
ค่ะ
แล้วก็อีก8 ปีเนี่ย3 ล้านกว่าบาทมีค่ายาอย่างเดียว
อืมค่ะ
ผมทานยาแก้ปวดที่แพงมากนะครับทานมา10,000
ค่ะ
เม็ดแล้วมันก็ต้องทานต่อไปแต่ดีที่มันไม่ทำลายไต
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ที่พูดมาเมื่อจะฟังน่าจะสับสนหรือเปล่านะครับก็ไปเรียบเรียงเอาแล้วกันนะครับ <laughs> ตอน
อาไม่ค่ะ เข้าใจเลยค่ะแล้ว
นี้ก็เริ่มมีอาการนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน
ค่ะน้าต๋อยคะมันเป็นเพราะว่าน้าต๋อยทำงานหนักหรือเปล่าคะที่เรื่องของสุขภาพเนี่ยค่ะ
ใช่ครับคือ
อืม
ผมเนี่ยอยู่ในห้องเย็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ป
ค่ะ
.2 และสมัยก่อนในช่องสี่บางพรมเนี่ยมันเป็นหลอดนะครับก็ต้องปรับอุณหภูมิไว้ประมาณ16ขั้นต่ำ
ค่ะ อา อาใช่ค่ะ
ถึง 15ยิ่งห้องส่งนี่อย่างกับเอสกิโมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่
มันหลอดทั้งนั้นผมก็ซึมซับความเย็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ป .2 ป.3
อืม
ถึงปัจจุบันก็เลยกลายเป็นหืดหอบและไซนัส
ค่ะ อืม
รักษาไม่หาย
ค่ะ
และประกอบมาช่วงเวลาปี 2554 จำได้น้ำท่วมจำได้ไหมครับ
ค่ะจำได้ค่ะ
น้ำท่วมเนี่ยนะครับผมย้ายมาหมู่บ้านละสานะครับโอ้โหน้ำท่วมพอดีเลยแล้วก็มาเจอ
ค่ะ
รุ่นน้องที่น่ารักน้องตูนบอดี้สแลมเขาอยู่บ้านเดียวกับผม
อ้าว
นะครับ
ว้าว
ตูนนี่ขยันขันแข็งมากนะครับช่วงน้ำท่วมเนี่ยผมมีตู้คันนึงมันลุยน้ำได้ใช่ไหมครับผมก็เพื่อน้องตูนเนี่ยไปซื้อน้ำมันออกไปซื้อตามปั๊มนะครับลุยน้ำกันไปนะครับแล้วรับส่งชาวบ้านมากเลยครับแต่น้องตูนแข็งแรงผมไม่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
พอผมไปโดนในพวกน้ำคำน้ำมันสกปรกเข้าผมไปล้างมือไม่สะอาดก็แวะร้านสะดวกซื้อกินอะไรเข้าไปปุ๊บเชื้อโรคมันเข้าไป
อืม อืมค่ะ
แล้วมันไปก่อนกระดูกสันหลังโชคดีมากเลย
อ๋อ ค่ะ
มันกลายเป็นวัณโรคกระดูกสันหลังจนกระทั่งกระดูกผมแตกต้องผ่าตัดแล้วผมตายครับนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะโอ้โฮชีวิตน้าต๋อยนอกจากจะต้องฟันฝ่ากับงานหนักแล้วนะคะยังต้องฟันฝ่ากับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มากับงานหนักนั้นด้วยนะคะแต่น้าต๋อยก็ยังให้กำลังใจพวกเราได้อยู่ดีนะคะน้าต๋อยคืนนี้เป็นแบบอย่างให้พวกเราได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียวค่ะน้าต๋อยขาน้าต๋อยยังอ่านการ์ตูนหรือว่าดูการ์ตูนอยู่ไหมคะทุกวันนี้
ช่วงเวลานั้นนะครับ แม่ ดูครับผมยังบ้าการ์ตูนอยู่ แต่ว่าไปดูทาง
<laughs>
Netflix บ้างนะครับเพราะทางช่องก็เออ
อาค่ะ
มีการ์ตูนที่เคยพากย์แล้วสามารถจะดูทาง
ค่ะ
Netflix นะครับแล้วก็ยังบอกรุ่นน้องๆที่ช่อง9บอกว่าถ้าซื้อการ์ตูนมานี่นะดูแลนิดนึงเพราะว่าบางทีการ์ตูนสมัยเนี้ยมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับมานี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับดูนิดนึงเวลาพากย์เนี่ยอย่าพากย์มันรุนแรงอย่างดราก้อนบอล
ค่ะ ค่ะ อาใช่ค่ะใช่ อืมค่ะ
แล้วก็บอลเมื่อ30กว่าปีมาแล้วนะครับ35ปีแล้วที่เริ่มฉายนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่รุนแรงผู้อำนวยการก็บอกว่าทำไงไม่ให้รุนแรง
ค่ะ อื
มาปรึกษาผมผมก็บอกได้เลยผมก็เลยพากย์มาให้มันรุนแรงอย่างฟรีเซอร์เนี่ยมันตัวที่ร้ายมากเสียงมันน่ากลัว
ม อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เสียงแบบนี้นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องใช้เสียงนั้นผมเห็นที่นิ้วมันเนี่ย
ค่ะๆ ค่ะ
มันสีดำผมบอก
ค่ะ
งั้นให้มันเป็นพวกตุ๊ดพวกแถวไปเลยแล้วกันนะผมก็เปลี่ยนเสียงฟรีเซอร์จากน่ากลัวเป็นเสียงเต๋าเลยว่าไงโงกุลสบายดีใช่ไหม
<chuckles> ทาเล็บ <chuckles>
นะฮะมันก็เลยโยนไปเลยครับลดความน่ากลัวความรุนแรงของมันไปนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะค่ะ
ในเสียงที่เราพากย์แต่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงบทแล้วเปลี่ยน character ของเสียงต่างหาก
ค่ะ ค่ะ
นี่คือลักษณะของผมนะครับ
นี่ค่ะ
แต่บางทีหนังพระเอกหล่อๆสมัยนั้นนะพระเอกหล่อๆมาปุ๊บเนี่ยเข้าไปในร้านนะครับมันสั่งตอนนั้นยังไม่มีกฎกบเกี่ยวเรื่องสุราใช่ไหมครับมันก็สั่งเหล้าดื่มใช่ไหมครับผมก็เดินเข้ามาเลยพระเอกมันหน้าหล่อมากเลยไอ้ซิตี้เซ็นเตอร์
ค่ะ หมั่นไส้มัน
ผมพากย์เป็นสุพรรณเลยนะครับเสียงสุพรรณเลย ขอโยแก้วหนึ่งขอโยแก้วหนึ่งนะใส่น้ำตาลน้อยหน่อย พอน้องข้างหัวเราะกันขึ้นเลยครับเอกหน้าล้อหล่อนะครับเสียงเดอนะกินโอยั่วครับแล้วให้มันส่งพวกเหล้าไวน์พวกนี้นะครับผมก็ใส่บอกพระเอกสั่งโอยั่วมากินก็คือเป็นมุกของเราในสมัยนั้นแต่เด็กสมัยเนี้ยเขาจะไม่พากย์แบบผมแล้วเขาจะพากย์แบบ
ค่ะ
Japanesism เลยคือ ญี่ปุ่นพากย์ไง
ตามนั้น
พากย์อย่างนั้นแบบนี้ก็ไม่เรียกพากย์นะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
dubbing เสียงการพากย์หนังคือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันเหมาะสมกับ
ค่ะค่ะ
location นั้นกับความรู้สึกของคนดูในวัยนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ไม่ใช่พากย์เขาเรียกว่า dubbing
อื ม
คือญี่ปุ่นแรงไปไงเขาก็แรงไปอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งอันนี้ถ้ามาเข้าช่องอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงที่นึงนะก็ฝากเด็กทางช่อง9และการช่วยดูแลก็เป็นรุ่นหลานๆผมอะซึ่งตอนนี้ขึ้นมาแล้วดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องแป้งเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าตาลนะครับก็ช่วยดูแลกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนออกสื่ออื่นเนี่ยเราก็ไปพูดเขาไม่ได้นะครับเอาเฉพาะช่อง9เราเกิดมาเพราะช่อง9แล้วก็ทนุถนอมเด็กมาตั้งโอ้เกือบ40
ค่ะค่ะ
ปีแล้ว40 กว่าปีแล้วนะครับครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังได้ยินอย่างแล้วก็เห็นอย่างที่ดิฉันเห็นไหมคะน้าต๋อยนะคะมีชีวิตอยู่ที่ฝ่าฟันทุกอย่างได้เนี่ยด้วยอารมณ์ที่แสนดีของน้าต๋อยนั่นเองนะคะน้าต๋อยมองอะไรเนี่ย ด้วยความปรารถนาดีแล้วก็ด้วยความสุขสนุกสนานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้แหละค่ะที่ดิฉันอยากจะฝากคุณผู้ฟังในคืนนี้นะคะว่าน้าต๋อยจะเป็นแบบอย่างให้เราในเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยโบราณว่าดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวสำหรับน้าต๋อยแล้วเนี่ยคงจะต้องใช้คำว่าพากย์หนังพากย์การ์ตูนแล้วเพิ่มพูนพลังให้กับตัวเองนะคะคุณผู้ฟังมีอะไรที่จะเพิ่มพูนพลังให้กับตัวเองก็
อืม
ลองมองหาดูนะคะเราจะได้มีพลังและมีกำลังใจอย่างน้าต๋อยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณน้าต๋อยมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะน้าต๋อยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยว
ดีครับ นี่ฟังแล้วนอนหลับไหมเนี่ย
ฝันดีค่ะฝันดีเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ค่ะเราจะได้พบกับพี่พึ่งชิสุกะของเราค่ะน้าต๋อยค่ะ
โอ้
<chuckles>
โอ้
ค่ะค่ะขอบพระคุณน้าต๋อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk